อลงกรณ์จอนาทองนะครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา อลงกรณ์เปิดมาตรงกลางเลยได้โมงด้วยน้ำฉลับหน่อยๆครับโอชนินได้ออกแรงเซฟนะครับ
เอาละครับ
อลงกรณ์จอนาทองอยู่ที่บอลครับ กำแพงแค่สี่คนอลงกรณ์วิ่งปั่นมา <laughs> ข้ามกำแพงไปได้แต่ก็มุดไม่ลงนะครับ อลงกรณ์จอนาทองได้ฟาวล์ครับจากฉัตรมงคล
โอ้โหนี่แบ็กซ้ายครับดันขึ้นมาตัดเกมครบกลางครับแล้วบอลสวนของขอนแก่นครับ
แต่เวลาก็ถือว่าเหลืออีกเยอะมากนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ โดนบีบแล้วครับเอาละครับอลงกรณ์พยายามจะดีต่อมานี่ก็ติดอยู่ที่ทรงชัย
พยายามที่จะกระตุ้นลูกทีมต่อเนื่องนะครับทางเตี้ย
อลงกรณ์ครับเปิดมาเสาแรกติดอยู่ที่กฤษดา แต่สามในสี่มาจากจองคันโชซึ่ง วันนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับมีการบาดเจ็บ อลงกรณ์ครับ เปิด จากอัสสัมชัญศรีราชาด้วยกันทั้งคู่ครับ อภิสิทธิ์นี่ก็อดีตเยาวชนของชลบุรีนะครับ เตะมุมของอลงกรณ์
เสียเปรียบเหมือนกันนะครับ
ฟรีคิกของอลงกรณ์จอนาทอง เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเป็นดานิโลลงไปช่วยเกมรับมงได้ครับ กำแพงคนเดียวครับ ฟรีคิกของอลงกรณ์เปิดโรยๆเข้ามือของชนินรับสบายครับ จ่ายมาได้ดิดอ ดิดอโคเฮน ให้ธินกรอ่าแล้วอิฟซันได้พลิกเล่นชิงกับ อลงกรณ์ยิงสุดสวยเลยครับสองต่อสองครับขอนแก่นโอ้โห ยิงลูกนี้ยอดเยี่ยมมากครับอลงกรณ์จอนาทองตีเสมอกับขอนแก่นแล้วครับ